ตัวจริงเสียงจริงโผล่คอมเมนต์แซบกลางรายการโหนกระแสหลังสาวแฉท้องกับนักร้องโลกสี่ใบ ทำหลายคนฮือฮาอย่างมากค่ะกับประเด็นร้อนแรงสนั่นวงการบันเทิงเมื่อสาวรายหนึ่งได้ออกมาแฉแบบจัดเต็มโดยบอกว่านักร้องอักษรย่อออ่างสร้างโลกสี่ใบซ้ำโดนไล่ให้ไปเอาเด็กออกโดยสาวรายนี้ล่าสุดเธอได้เป็นแขกรับเชิญในรายการโหนกระแสในวันที่ 27 ตุลาคม 2566 เป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตก็ต่างพากันคอมเมนต์ถามว่าอักษรย่อเหล่านี้คือใครล่าสุดในคอมเมนต์ก็ฮือฮากันอย่างมากค่ะเมื่อนักร้องชื่อดังอย่างธัญญ่าอาร์สยามได้โผล่คอมเมนต์ในไลฟ์สดของรายการโดยสาวธัญญาได้บอกว่าพูดใหม่นะคะนี่เลิกกันยาไหนๆก็พลาดมาขนาดนี้ละก็ยอมรับให้ตรงค่ะคบซ้อนก็คือคบซ้อนนี่จับได้ว่าไปหากันตอนตีหนึ่งถึงเลิกจบข่าวกรรมท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามากดไลค์เป็นพันค่ะและช่วยกันคอมเมนต์ดันโดยได้บอกกันว่าแอบคิดในใจอยู่ค่ะว่ากรรมแล้วมั่นเปิดหน้าด้วยนะโชคดีนะที่เลิกไปไม่อย่างนั้นช้ำใจหนุ่มกรรชัยมาทางนี้จ้าโฟนอินเลยโชคดีมากเลยค่ะที่เลิกกับคนแบบนี้ได้ชอบธัญญานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ